มาเข็นไม้ครับ เข็นไม้กระถินเนาะ ที่ก็ตัดออกจากสายไฟ ตัดตรงนี้ให้มันโล่ง สายไฟ ขอบคุณน้าที่เขาตัดให้เนาะ เขาให้มาเอาเนาะ ได้สองเที่ยวแล้วมั้ง เที่ยวนั้น เที่ยวนี้ ไม้กระถินสวยๆ นี่เขาตัดออกจากสายไฟเนาะ รกมาก ก็เลยเขาตัดออกมันโล่งเนาะ ออกจากสายไฟ เนี่ยขออนุญาตเก็บฟืนก่อนครับ น้าเขาด้วยครับ ที่เขาตัดให้เนาะ ครับ FC ทุกคน ได้เที่ยวหนึ่งเนาะ เหลืออีกเที่ยวหนึ่งนี่ ยังไม่หมด สองเที่ยวแล้วมั้ง อันนี้เขายังไม่ได้ให้ตัดเนาะ เป็นพื้นที่รกร้างเขาตัดออกเฉยๆ ให้มันโล่ง เครือมันเยอะ เสาไฟ เที่ยวที่สอง ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาใต้ต้นนี้ เขาตัดไว้ เดี๋ยวเอาไปส่งก่อนนะครับ ร้อน สายแล้ว ท่อนไม้เล็ก ไม้ฟืน เอาออกไม่ได้นี่ เครือเยอะ หมดแล้วครับ FC ทุกคน แค่นี้แหละครับ ขอบคุณเจ้าของไม้ ที่เขาให้มาเนาะ สองเที่ยว สองเที่ยวรถเข็นเนาะ ไม้กระถิน แห้งแล้ว ไม้เบาๆ เขาตัดทิ้งไว้แล้วก็เลย เอามา ขอให้มาเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ อันนี้ก็ไม้สดๆ อยู่ แต่มัน เราตัดริมทางเนี่ย ไม้ตะขบ ให้มันแห้งก่อนเนาะ ส่วนไม้ที่มาสองเที่ยวนี่แห้งแล้ว เดี๋ยวก็ทอนเป็นท่อนๆ ทอนไว้เป็นท่อนๆ ให้มันแห้งหมาดๆ ก่อนเนาะ เอาไว้เผาถ่าน ใช้ประโยชน์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ท่านผู้ใจดีที่ให้ไม้ฟืนมา ใช้ประโยชน์ได้ ตัดออกรกร้าง พื้นที่รกร้างเนาะ ก็เลยเขาตัดออกเนาะ เศษไม้ ไม่ใช่ไม้ใหญ่ ไม้เล็ก